แฟนๆคะนี่ค่ะ หลวงพ่อทั้งสามพระองค์นะคะที่เราจะ สร้างวิหารนะคะครอบท่านไม่ให้ท่านโดนฝนโดนแดดนะคะก็อันนี้ป่าปริวาสหนองโลงนะคะป่าปริวาสกรรมหนองโลงนะคะก็ใครอยากมาร่วมบุญร่วมบุญร่วมบุญได้เลยนะคะเดี๋ยวนะโพสต์เอ่อ เฟซบุ๊ก ลงไปให้นะคะโอเคนี่วัดวัดแถวบ้านนะเองค่ะนี่ หลวงพ่อเสด็จพ่ออุปถมอยู่ตรงนู้นนะคะ ขอบคุณค่ะ